สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Appdays X E-League Thailand นะครับ แม้ว่าช่วงนี้ตัวเกมจะเงียบไปบ้าง แต่ก็ยังมีเรื่องราวนะครับในการอัปเดตของตัวเกม eFootball แล้วก็เกม PES ของทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นคอนโซล พี ซี เนี่ยมาอัปเดตกันเหมือนเดิมครับ ส่วนจะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ไปเริ่มกันเลยดีกว่า มาเริ่มกันที่กิจกรรมแจกของตัวเกม PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ทั้งของฝั่งคอนโซล พี ซี แล้วก็ mobile เนี่ยมีกิจกรรมที่ชื่อว่า November and December Login Campaign ครับ สิบห้าถึงยี่สิบเก้า นี้นะครับ เข้าเกมทุกวันนะฮะ ก็เตรียมตัวรับไปเลยสูงสุดนะครับ เจ็ด วันนะ หนึ่งพัน eFootball Point ครับ วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ห้า รับวันละ ร้อย วันที่ หก สองร้อย วันที่ เจ็ด สามร้อย ครับ แล้วก็ต่อเนื่องนะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สิบสาม ธันวาเนี่ย ก็รับเพิ่มไปเลยครับ อีก หนึ่งพัน eFootball Point เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าลืมเข้าเกมทุกวันนะครับ นอกจากนี้ตัวเกมยังมีการอัปเดตทั้งของฝั่งคอนโซล พี ซี แล้วก็ mobile นะครับ สำหรับนี่เลยฮะ การใช้ eFootball Point เข้าไปแลกตำนาน มีทั้งหมด หก คนตรงนี้นะครับ ก็ไม่แน่ว่าอาจจะมีมาให้แลกเพิ่มเติมด้วยในเดือนหน้า ถ้าไม่ถูกใจ หก คนนี้ก็เก็บไปก่อนได้ครับ เดี๋ยวตัวเกมจะมีการขยายระยะเวลาการหมดอายุของตัว eFootball Point อีกด้วย หรือว่าใครนะครับที่เล่นของฝั่ง mobile ก็สามารถเก็บส่วนนี้เนี่ยไปใช้ใน eFootball สองพันยี่สิบสอง ที่ยังไม่รู้ว่าจะเปิดเมื่อไหร่ด้วยได้เช่นเดียวกันครับคราวนี้เรามาดูในตัวเกม eFootball สองพันยี่สิบสอง กันบ้างนะครับ กับกิจกรรม Worldwide Cups นะที่มาตั้งแต่วันจันทร์นะครับ ระยะเวลาเนี่ยให้เล่นแค่ หนึ่ง สัปดาห์เท่านั้น มีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดรวมไปถึงทีมที่มีให้เล่นนะครับ ข้างในเนี่ยปกติจะเล่นได้ประมาณ แปดเก้า ทีมใช่ไหมครับ รอบนี้เนี่ยมีการมาให้เลือกถึง สาม โซนทั้งเอเชีย อเมริกาใต้แล้วก็โซนยุโรปนะครับ ยุโรปก็จะมีเยอะแยะมากมายนะฮะ ตั้งแต่ลีกอังกฤษนะครับผมฝรั่งเศส อิตาลีมากันครบนะครับ ส่วนของฝั่งอเมริกาใต้ก็เยอะแยะเช่นเดียวกัน และที่สำคัญเลยครับ ของฝั่งเอเชียนี่นะฮะ มีนี่เลยสำหรับ Toyota Thai League นะครับ ตัวเกมยังไม่มีการอัปเดตในส่วนของชื่อลีก แต่ว่าข้างในสโมสรนักเตะอัปเดตกันครบแล้ว รวมไปถึงน้องใหม่นะครับ ตั้งแต่เชียงใหม่ หนองบัว แล้วก็ขอนแก่น ก็มากันครบแล้ว สามารถเข้าไปเล่นกันแบบจัดเต็มได้เลยนะครับ ขอแค่โคนามิเนี่ยช่วยอัปเดตชื่อลีกหน่อยก็คงจะดีครับผม แล้วก็ต้องขอย้ำครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วโคนามิพูดไว้ชัดเจนครับ สำหรับใครก็ตามที่เล่นโหมด พี วี พี ออนไลน์นะครับ ครบ ยี่สิบ เกมขึ้นไปก่อนเปิดเวอร์ชั่นเต็มในปีหน้าเนี่ย เขาจะแจกให้เราไปเปิดลุ้นฟรีนะครับ Legendary ทั้งหมด สาม คนจากทั้งหมด สิบเอ็ด คนตรงนี้เลยครับ ส่วนกติกาล่าสุดนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงไปแบ่งออกทั้งหมดเป็น สาม Challenge Challenge แรกนะครับ ยิงให้ได้ หนึ่ง ประตูจากทั้งหมด ห้า เกม Challenge ที่ สอง ยิงให้ได้ สี่ ประตูจากทั้งหมด ห้า เกม Challenge ที่ สาม ยิงให้ได้ เจ็ด ประตูจากทั้งหมด ห้า เกมเช่นเดียวกันครับ เคลียร์ครบก็รับไปเลย สามหมื่น จี พี สามารถเก็บเอาไปใช้ต่อได้ตอนเวอร์ชันเต็มอีกด้วยนะครับ พอแข่งจบแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมเข้าไปเช็คด้วยนะว่าเราเนี่ยเล่นครบ ยี่สิบ เกมหรือยัง เพื่อที่จะไม่พลาดรางวัลในการสุ่ม Legendary ตอนเวอร์ชันเต็มนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากพี่ๆน้องๆนะฮะที่ชื่นชอบเกม eFootball หรือว่าเกม PES ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันติดตามข่าวสารต่างๆ สามารถไปกดติดตามได้เลยทั้ง Facebook YouTube ทุกช่องทางที่ขึ้นให้ตรงนี้ของ E-League Thailand เลยครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับ Appdays X E-League Thailand เดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตเจอกันแน่นอนครับ สวัสดีครับ